ค่ะค่ำวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดเป็นเลขเทวดานะคะเนี่ยเป็นเลขแห่งการเริ่มต้นใหม่ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรักคะ ไพ่บอกว่าคุณเป็นคนจิตใจดี มีความเมตตาอบอ้อมอารี เป็นคนอบอุ่น อบอุ่นมากนะคะ อ่อนโยน แล้วก็เป็นคนสวยหล่อดูดีมีเสน่ห์เฉิดฉายมากเลยนะคะ เป็นคนมีเซนส์สัมผัสด้วย คุณบางคนอ่านใจคนออกด้วยนะคะนี่ แล้วพี่ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรักคะ ไพ่บอกว่าให้คุณหันกลับมาเชื่อใจตัวเองมั่นใจในตัวเอง ถึงแม้บางครั้งคุณจะเจอวิกฤต วิกฤตหลายๆอย่าง แม้จะเป็นวิกฤตทางด้านความรัก ให้ความรักทำให้คุณทั้งสองคนสิ้นสุดลงจบกันลง แต่ไพ่อยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นและศรัทธาว่าคุณเป็นคนดีนะคะ แล้วคุณจะพบเจอแต่คนดีๆ คุณเป็นคนขยันมุ่งมั่นในการทำงานอยู่แล้วค่ะ เมื่อเจอวิกฤต เจอเรื่องราวเลวร้ายที่ต้องจบไป ให้คุณหันกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง โฟกัสที่การทำงาน รักตัวเองให้มากนะคะ คนดีย่อมพบเจอแต่สิ่งดีๆอยู่แล้วค่ะ อีกไม่นานนะคะ คุณจะพบเจอคนดีๆ เพราะว่าหลังจากที่คุณจบจากรักเก่าไป มีคนเข้าสนใจคุณอยู่นะคะนี่ ใครคนนี้อยากแต่งงานกับคุณด้วยนะคะนี่ ไพ่คันลองขึ้นมาหมายถึงการแต่งงานเลยนะคะ มีคนสนใจคุณอยู่นะคะ รักครั้งครั้งเก่าจบแล้วก็ให้มันจบไปนะคะ คุณบางครั้งแบบคนที่ยังทำใจไม่ได้ก็มีอาการลังเลนะคะ จะตัดสินใจยังไงดี ถ้าจะมีรักครั้งใหม่ ตอนนี้ก็ขอให้คุณอยู่กับตัวเอง โฟกัสที่ตัวเองก่อนนะคะ รักษาสมดุลในตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเอง อย่าลืมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อตัวเองนะคะ การเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อตัวเองนะคะ